สถานที่ภาษารัเสเซียมิสตอร์สกียเยซิกห้างสปปรรพสินค้าตาร์กอว์ไวท์เซนเตอร์สุ per มาเก็ตซูเปอร์มาร์เก็ตปั๊มน้ำมัน Заправка. Талэ. море, бан, жилище. Ромбоебан. Больница. Санамбин. Аэропорт. Менам. Рика. Стани Ротфай. Железнодорожная станция. Стани Тамру. Полицейский участок. Мубан. Село. Сапан. มสตหอคอยบาชโรงเรียนสคูลมหาสมุทรอรนันป<ะ>่าเลสสวน เมืองกรดมหัมหาวิทยาลัยอหาิเวอร์าิทยาหทลัาวทยายหาวลาวิาลัย พิพิธภัณฑ์มูซีป้ายรถเมล์ о с т а н о в ก а โรงงานฟาบริกาโรงแรมแกาสติเนซ่านาคาร <Bank. S 1> สนามกีฬาสเตเด,ดียมเกษตรพลอุทยานแห่งชาติ <National Park. S 1> ห้องสมุดห้องสมุ дворец умом тоннель патакан ресторан я ты там не забудьте подписаться на наш канал